อาตมาจะขอถวายพระพรพระมหาบอพิษในด้านของพุทธ,ธจริตคำว่าพุทธ,ธจริตแปลว่าจิตท่องเที่ยวไปในอารมณ์ของความฉลาดนี่ท่านที่มีจริตเนื่องในความฉลาดหรือว่ามีอารมณ์ในความฉลาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้ครมฐานสนับสนุนไปสี่อย่าง จริตต้นสอนรายการคือศรัทธาจริตกับพุทธจริตมีองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นจริตที่จะพึงเข้าถึงมรรคผลได้โดยง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาจริตสมเด็จพร,ระสัมมาส,สัมพุทธเจ้าให้กรรมฐานสนับสนุนไว้ในขั้นพระโสดากับสหิทาคา สำหรับพุทธจริตนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระกรรมฐานสน,นับสนุนไว้เข้าถึงอรหัตผลยันองค์สมเด็จพระทศพลเห็นว่าเป็นคนฉลาดจึงได้ให้กรรมฐานเฉพาะคนฉลาดไว้เพื่อปฏิบัติสำหรับท่านที่มีอารมณ์เป็นพุทธจริตจะสังเกตได้ง่าย ว่าเป็นคนมีสมองไวมีความเฉลียวฉลาดสามารถติุการทั้งปวงเกือบทั้งหมดวิชาการใดๆซึ่งไม่เคยศึกษามาในการก่อนแต่มีนิสัยในการลอกแบบนี่อย่างหนึ่งนิสัยค้นคว้าด้วยสมองของตนเองอย่างหนึ่งโดยใช้การเสเกกการ เอกว่าเป็นการศึกษาศึกษานอกมหาวิทยาลัยหรือว่าการศึกษานอกโรงเรียนท่านคนประเภทนี้ที่มีจริตแบบนี้สามารถทําทุกสิ่งทุกอย่างได้เกือบทั้งหมดถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยของมนุษย์ธรรมดาและก็สามารถจะผ่านสายตาไปได้แล้วท่านประเภทนี้ทําได้ คำว่าไม่สามารถจะไม่มีสําหรับท่านที่มีนิสัยเป็นพุทธจริตเพราะว่ามีจิตอบรมมาแล้วดีดีในดีแต่ชาติดังนั้นองค์สมเด็จพระบรมมาโคก,กน,นาดจ,จึงให้กรรมาฐานเฉพาะคนฉลาดไว้สําหรับท่านที่มีใจเป็นพุทธจริตขอประทานขอใช้คําว่าจาว่าเป็นคนฉลาด <c oughs> พุทธเจริญคือคนฉลาด สมเด็จพระบรมมล่ากนาถให้กรรมฐานเป็นเครื่องประกอบกับการปฏิบัติด้วยความนึกคิดด้วยสี่อย่างคือหนึ่งมรณานานสติกรรมฐานนึกถึงความตายเปน็นอารมณ์สองจะตุธาตุประานสี่พิจารณาขันหาว่าเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเนอสามอาหาเรปริโกไดสัญญา พิจรารณาอาหารว่าเป็นของสงองกปรกไม่ติดในรสอาหารไม่ติดในกลิ่นหรือในสีของอาหารไม่มัวเมาในเรื่องของอาหารแล้สีอุปสม,มานุสติกรรมฐานนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์รวมความว่ากรรมฐานในสี่อย่างนี้ถ้าคนไม่ฉลาดมีความขาดในชีวิต เขาจะไม่ยอมคิดถึงความตายเป็นสำคัญเมื่อคิดถึงความตายขึ้นมาเมื่อไรก็มีแต่ความหวัดวันแต่สำหรับท่านที่ทรงปัญญาสูงคือพุทธ,ธจริตจะมีอารมณ์คิดถิวว่าความตายเป็นของธรรมดาไม่ใช่ของแปลกเพราะทราบอยู่แล้วว่าคนละสัตว์เกิดมาเท่าไร่ตายหมดเท่านั้น คนทุกคนต่างคนต่างเดินเข้าไปหาความตายด้วยกันทุกวันทุกเวลาจึงเห็นว่าความตายเป็นกีฬาของชีวิตคําว่ากีฬาเป็นการสนุกเป็นการสแสดงออกเป็นการออกกําลังทําให้ร่างกายรื่นเริงทำร่างกายแข็งแรงมีความรื่นเริองอยู่เป็นปกติและคาว่านักกีฬาจริงๆไม่ใช่อันดับพันเท่าช่วย พ่จะเห็นได้ว่าท่านตรนี้มีความรื่นเริงหันษาตลอดเวลาก็หนึ่งสุขภาพดีถ้าสุขภาพทางร่างกายดีสุขภาพทางจิตใจดีมีการเสียสละยังเรียกว่านักกีฬาเํม <c oughs> หรับท่านที่มีปัญญาฉลาดประเภทพุทธจริตท่านก็มีอารมณ์จิตแห่งความตายเป็นกีฬาของชีวิต,วตเพราะนักกีฬาเมื่อพูดถึงการแข่งขันกีฬาเมื่อไร่ ความกระปี้กระเปร่าจะปรากฏกระจายาทันทีมีความยินดีเรื่องการที่จะเข้าแข่งขันและแสดงกีฬาเพราะว่าเป็นกิจที่เขาจะพึงทำพร้อมที่จะลงสนามเสมอทั้งสนามซ้อมและสนามแข่งขันแม้ว่าจะมีความเหนื่อยยากมีความร้อนมีความหนาวเพียงใดก็ตามทีท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ยยอดทอแต่การฝึกซ้อมและการแข่งขันข้อนี้มีประมาชั้นใด สำหรับท่านที่มีน้ำใจฉลาดจัดว่าเป็นประเภทพุทธ,ธจริตมีอารมณ์คิดค้นคว้าหาความจริงอยู่เป็นปกติยังมีความรู้สึกว่าความตายเป็นกิลาของชีวิตทั้งนี้ก็เพราะว่าจะคิดว่าเป็นกีลาหรือไม่เป็นกิลาก็ตามวันเวลาล่วงไปล่วงไปชีวิตเครื่องคนของสัตว์ก็เคลื่อนไปหาความตายทุกขน,นะ นั้นท่านนี่ที่มีความเจริญจะมีความรู้สึกว่าความตายเป็นเรื่องปกติของขันห้าคือร่างกายยังไงยังไงก็ต้องตายกันแน่จะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวันเจ็บเจ็บป่วยตายแก่ตายไปเองแล้วมีอุบัติเหตุตายไม่สําคัญตายเหมือนกันหมดในเวลากําหนดของความตายของชีวิตเป็นของไม่แน่นอน อาจจะตายเมื่อแก่อาจจะตายเมื่อวัยกลางคนอาจจะตายเมื่อหนุ่มสาวอาจจะตายตั้งแต่เป็นเด็กบางคนถ้าเกิดมาไม่ทันจะพ้นคันของมันดาก็ตายนี่เป็นนั้นว่าความตายเป็นกีฬาประจำใจของท่านผู้เป็นพุทธเจริญมีจิตที่มีอารมณ์ฉลาดยึงมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าการเกิดแล้วก็เดินเข้าไปสู่ความตายเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชาติที่ทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์คนกว่าจะเกิดขึ้นมันได้ก็แสนลําบากก่อนที่จะเกิดมาจากไหนเราไม่ทราบแต่เท่าว่าขณะที่อยู่ในคันมันดาถ้าเราจะนึกน้อมใจเข้าไปว่าดูภาพท่อนเด็กในคันจะนั่งอยู่ในสภาพคุดคูเหยียดเท้าเหยียดมือก็ไม่ได้ มีสภาพเหมือนกับว่าคนนั่งกอดเขา่าและนั่งชันเขา่าใช้เวลาประมาณสิบเตือนนับจนตะเริ่มปฏิสนธิเมื่อปฏิสนธิใหม่ๆจิตก็สู่คันของมารดาสภาวะของก้อนเลือดยังไม่ใหญ่ก็ยังรู้สึกว่ามีความสบายสมบองนั้นมีอุปมาเหมือนกับคนนอนอยู่ในห้องกว้าง เมื่อต่อมาก้อนเลือดนั้นจับก,กลุ่มมากขึ้นเป็นร่างกายขึ้นมาก้อนโตเท่าไหรก็ปลายกดวราห้องคือคันของมารดาน,นั้นแคบลงไปทุกทีในที่สุดเมร่างกายนี้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นเต็มที่ก็ปลายกดกห้องคับตัวไม่สามารถจะเหยียดมือเหยียดเท้าออกไปได้อาการอย่างนี้มันเต็มไปได้วยความทรมานกายทรมานใจ จะปวดจะเมื่อยเป็นประการใดก็ตามทีขยับก็ยิ่งกายไม่ได้ไมันเป็นการทรมานอย่างที่สุดขณะที่อยู่ในคันมารดาก็แสนจะลาบากถ้ามารดาบริโภคอาหารร้อนเกินไปเผ็ดเกินไปเปรี้ยวเกินไปเค็มเกินไปหรือว่าเคลื่อนไหวกายมากเกินไปเด็กที่อยู่ภายในก็มีความลําบากมีทุกขเวทนา ทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจเกิดขึ้นความจริงการอยู่ในคันองมรดาเต็มไปด้วยความทุกข์นี่ว่าชาติพุทธขาความเกิดเป็นทุกข์แต่คนมองไม่เห็นความจริงไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อก็น,น่าจะคิดด้วยตาของปัญญาเมื่อใสยปัญญามีอยู่คนจะรู้ได้สําหรับท่านที่มีจริตเป็นพุทธ,ธจริต คือจิตประกอบด้วยความรู้รือจิตประกอบด้วยความฉลาดย่อมเห็นโทษท้องการเกิดตั้งแต่อยู่ในคันของมารดานี่เมื่อคลอดจากคันมารดาขณะยืดอยู่ในคันมารดามีความอบอุ่นจากธาตุไฟของมารดาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงทําให้ร่างกายสบายเวลาคลอดจากคันมารดาใมาใหม,ใหม่กระทบความร้อนกระทบความหนาวจากอากาศซึ่งสัมผัสใหม่มีการแสบตัว ยิ่งร้องเจ้าออมาแต่หมอตำแยบางคนเข้าใจว่าเด็กร้องเสียงดังมีความแข็งแรงดีได้ความจริงไม่ใช่ความแข็งแรงของเด็กก็่อ,อาจจะเป็นความแข็งแรงคนได้แต่การร้องนั้นไม่ใช่ดีใจหรือว่าไม่ใช่มีความพอใจใดๆเป็นการแสบกายที่ทนไม่ไหวเพราะมากระทบกระทั่งกับอากาศที่ไม่เคยสัมผัสมาในการก่อน <c oughs> มีความหนาวและความร้อนเป็นต้น คนไม่ไหวจึงร้องนี่จะเห็นได้ว่าแม้แต่คลอดจากคันมารดาก็เป็นทุกข์เสร็จแล้วไม่เป็นเรื่องต่อมาเมื่อคลอจากคันมารดาอาหารที่เคยอยู่ในคันได้รับการสัมผัสคืคอหล่อเลี้ยงจากคันของมารดามารดาบริโภคอาหารอะไรเข้าไปร่างกายก็ผิดอาหารส่งให้เด็กทางสมอง แต่กันออกจากคันมารดาและโอกาสนั้นไม่มีคราวนี้เกิดความลำบากใหญ่หิวขึ้นมาเมื่อไรมารดาไม่ทราบบคุคคลผู้เลี้ยงไม่ทราบเขาจะทราบต่อเมื่อเด็กแสดงการร้องให้ปรากฏเมื่อหิวจนกระทั่งทนไม่ไหวจึงร้องนี่แสดงถึงความลำบากพระพุทธเจ้ากล่าวว่า ชิคช้าปรมาราคาความหิวเป็นโรคคือเป็นอาการเสรียแทงอย่างยิง่งนี่เป็นปัจจัยของความลําบากการเลี้ยงตัวเองไม่ได้เป็นทุกข์ปวดอจาระปัสสาวะบิดามารดาผู้เลี้ยงยังไม่รู้ในที่สุดก็ต้องถ่ายราดลงมาทั้งทั้งที่กลิ่นมีความเหม็นก็ต้องทนเพราะช่วยตัวเองไม่ได้ปัจจัยส่วนนี้ก็เป็นความทุกข์ ถ้ามีอาการป่วยไข้ไม่สบายก็บอกใครก็ไม่ได้กว่าเขาจะทราบไอ้ความทุกข์ประมาณการเสียแทงทางหลายเหล่านั้นก็แสดงออกมาจนมากทนไม่ไหวร้องบิดกายบ้างกำมือกำเท้าบ้างอย่างนี้เป็นตน้นสำหรับคนผู้มีปัญญาคือมีความฉลาดมีความเข้าใจชัดว่าการเกิดเป็นทุกความทุกข์ไม่มีแต่เท่านี้ เมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มีความทุกข์ในการปรารถนาในหกาการแสวงหาคู่ครองบ้างเมื่อยังไม่ได้สมความปรารถนาก็เป็นทุกข์เมื่อได้มาแล้วก็เสริมความทุกข์ให้มากขึ้นเพราะว่ากลำพังตัวเองมีความสุขพอสมควรทุกบ้างก็ไม่มากเมื่อมีคู่ครองก็มาก,ก็ต้องเอาใจคนอีกพวกหนึ่งไม่ใช่คนคนเดียว ในการกระทบกระทั่งกันซึ่งกันและกันด้วยนาจยความรักเป็นปัจจัยเป็นเหตุนำมาถึงความเศร้าโศกเสียใจเป็นเหตุนำมาถึงอันตรายที่จะพึงถึงตัวที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าความรักความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรักให้อันตรายจะพึงมีมาได้จากความรักเป็นปัจจัยถ้าหากว่าเราไม่รักเราไม่พอใจสิอย่างเดียว ใครจะป่วยใครจะตายของจะหายอะไรก็ช่างถ้าไม่สนใจไว้ก่อนความเศร้าโศกเสียใจมันไม่มีที่มีความเศร้าโศกเสียใจขึ้นมานี้กเพราะทุนเดิมมีความรักอยู่ก่อนในองค์สมเด็จพระจินวรทรงเห็นโทษของความรักความผูกพันเกินไปโดยไม่คิดถึงกฎธรรมดา นี่คนที่เกิดมาอาศัยกิเลสเป็นเครื่องนำหน้ามีความรักมีความพอใจมีความยึดเหนี่ยวสิ่งอะไรกัน,กนทั้งด้านสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ต้องสลายไปจากไปความเศร้าโศกเสียใจมันก็ปรากฏเหตุแห่งความนักจะมีขึ้นมาได้ความเศร้าโศกเสียใจจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความเกิดเป็นสําคัญถ้าไม่เกิดที่อย่างเดียวจะมีอะไรมารักกัน จะมีอะไรมาหองแหนจะมีอะไรมาเป็นเครื่องแยกตัวกันและจากกันท่านกล่าวว่าอันตรายจะพึงเกิดที่มันได้ก็อาสัยความรักเป็นเหตุนองค์สมเด็จพระบรมาโลก,กเกชทรงตัดชี้เห็นชัดๆว่าคนที่เรารักก็ดีของที่เรารักก็ดีถ้าใครมาล่วงละเมิดสิทธิของเราเราพร้อมที่จะป้องกันสิทธิทั้งหลายเหล่านั้น ในขณะที่จะเข้าไปป้องกันก็ต้องเกิดการต่อสู้กันปลายกายตนเป็นศัตรูกับบุคคลผู้ละเมิดสิทธิตอนนี้อันตรายจะพึงมีได้ <c oughs> เพราะอาศัยความรักเป็นเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เห็นว่าท่านที่มีจริตเป็นพุทธจริตคือมีจิตมีความรอบรู้เป็นคนฉลาดสามารถจะพิจารณาผลแห่งความเกิดว่าเป็นทุกข์ ในวชาที่พิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์จะเห็นได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระจินนท์สียิ่งแสดงว่ายงึงแสดงให้บุคคลทั้งหลายเหล่านี้ทราบชัดว่าท่านจะต้องตายเป็นปกติ <c oughs> ดต่ว่าก่อนที่จะตายท่านเป็นทุกข์ก่อนทุกเนื่องจากความเป็นอยู่ทุกเนื่องจากความสัมพันธ์ เมื่อเวลาความใกล้จะตายขึ้นมานั้นความทุกข์จากขันห้าม,มันก็มีมากขึ้นเพราะทุกขเวทนามาบีบขั้นบริสาทจนทนไม่ไหวจึงตายนี่เป็นอนวุวาองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศา์สดา,าทรงทราบชัดว่าท่านที่มีความฉลาดไม่มีความหวั่นไหวในความตายเพราะรู้ตัวว่าจะต้องตายและก็รู้ตัวยว่าการเกิดมาก่อนที่จะถึงตายมันเต็มไปด้วยความทุกข์ และความตายนี้ก็ไม่มีมนิมิตเครื่องหมายเนัานองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงนนแนะนําให้ท่านหลายเหล่านี้ใช้ปัญญาพิจรารณากรรมฐานที่มีคนใหญ่ต่อไปเพื่อความไม่ประมาทโดยคิดว่าในเมื่อความเกิดมันเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ทุกเพื่อความเกิดเกิดมาเพื่อความตายทรัพย์สินทั้งหลายที่จะพึงหามาได้ด้วยความยากลาบากในที่สุดก็พลัดพรากจากกันเมื่อถึงความตายเข้ามาถึง <c oughs> เมื่อความเกิดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกแล้วก็ต้องตายถ้าตายแล้วเกิดมาใหม่จะมีประโยชน์อะไร ก็ต้องกลับมาทุกตามนี้ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ไม่ก็หาความที่สุดไม่ได้หาที่สิ้นสุดไม่ได้ต่อไปองค์สมเจตพิทพมเดชไปจอมไตรเจึงได้ทรงแนะนําให้หาที่สุดของความทุกข์ให้ครบเดินก้าวเข้าไปหาที่สุดของความทุกข์คำว่าที่สุดของความทุกข์ก็คือไม่ต้องการมีความทุกข์ต่อไปสำหรับวันนี้เสียงไม่ดีเหมือนกันคอไม่ดี ขอพระราชทานาภัยถ้าฟังไม่ถนัดถ้าเสียงไม่ชัดแล้วว่าโทษของขันห้ามรบกวนมากนี่เรื่องมาจากปานาธิบาตในอดีแต่ชาติมันมารบกวนก็ขอใช้นี่มันไป <c oughs> จนกว่าจะถึงวาระหมดนี่เข้าใจว่าถ้าพยายามใช้อย่างนี้ไม่ช้าก็หมดความสุขก็จะมาถึงในวันหนา้า แยเป็นยังไงก็ช่างในเมื่อร่างกายยังใช้งานได้ก็จะใช้งานให้เป็นประโยชน์ตลอดไปเพื่อเป็นการสนองความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบริมรมัสศาสนาที่ทรงสั่งสอนให้จิตใจมีความสุขร่างกายจะทุกข์ก็เชิญทุกข์แต่ใจไม่ยอมทุกข์ด้วยเพราะไม่อยากจะช่วยความทุกข์ให้มันมีความเจริญขึ้น มันจะเป็นยังไงก็เชิญเป็นไปตามอัธยาศัยของมันตายเมื่อไรสบายเมื่อนั้น <c oughs> เป็นอันว่าถือว่าความตายเป็นกีฬาเอาอย่างท่านพุทธจริตคือท่านเป็นผู้มีจิตฉลาดก็เลยขอตามความเลาดของท่านถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร้อยเปอร์นได้ติดมาบ้างสักเปอร์เซ็นต์สองปเ็ก็พอใจ ต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำท่านผู้มีทรงพุทธจริตจิตมีความฉลาดว่าความตายในอดีแต่ชาติมันมีมาไม่น้อยควรจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายทำความตายให้ถึงที่สุดหมายถึงความว่าเลิกตายกันเสียทีจบความตาย ไม่มีความเกิดต่อไปถ้าไม่มีความเกิดต่อไปตัวทุกข์ที่มาจากขันห้ามันก็ไม่มีอีกทำยังไงจึงจะก,ก้าวต่อไปถึงความไม่เกิดตอนนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านจงพิจารณาขันห้าของท่านว่ามันมีอะไรเป็นปัจจัยมีอะไรเป็นเครื่องสั่งสมก่อตัวขึ้นมาสมเด็จพระบรมศาสัตว์รัตนก็ทรงแนะนำ ว่าท่านมีความฉลาดจนแล้วจงใช้ความฉลาดให้เป็นประโยชน์แล้วก็จงเห็นโทษของธาตุสี่ได้แก่ขันห้าหรือว่าเห็นโทษของขันห้าที่ประกอบไปได้วยธาตุสี่มองดูขันห้าด้วยเจตนาดีคือเอาความฉลาดเข้ามองไม่ใช่ความโง่เข้ามองว่าขันห้าที่เรียกคนว่ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งทั้งหา้าระการนี้มีอะไรสำคัญส่วนสำคัญที่สุดก็คือรูปถ้าไม่มีรูปสักอย่างเดียวเวทนาจะมีมาจากไหนสัญญาเป็นข้อกำหนดรู้ว่าเรานั่นเป็นเรานี่เป็นเรานั่นเป็นของเราจะมาจากไหนแสงขารอารมณ์ที่ปรุงแต่งใจให้คิดไปไปด้านอากุศลจะมีมาจากไหน วิญญาณประสาทป็นการรับสัมผัสความหนาวความร้อนความเย็นความความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบายในความเจ็บความปวดจากขันห้าจากรูปจะมีมาจากไหนนี่ถ้าไม่มีรูปสักอย่างเดียวขันสี่ต่อไปไม่มีประโยชน์เพราะขันสี่ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นขันที่เกาะรูปเมื่อรูปสลายตัวเมื่อไรขันสี่ก็สลายเมื่อนั้น คำว่าวิญญาณในขันห้าไม่ได้หมายถึงจิตในสมัยนี้เขาใช้ศัพท์ประพราศาสเป็นการสมควรเห็นว่าถูกต้องควรจะนำศัพท์นี้มาใช้ตามศัพท์สมัยใหม่จะได้เข้าใจกันชัดเพราะหลายท่านเอาจินยานกับจิตเข้าไปผสมผสมกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร <c oughs> เป็นเหตุทำให้จิจตใจฟั่นเฟือนจับจุดแห่งความจริงไม่ได้ ในองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงชี้ชัดลงไปบอกว่าเรื่องที่ยังมีความทุกข์เนื่องจากร่างกายก็เพราะธาตุสี่เป็นสําคัญถ้าธาตุสี่ไม่ก่อตัวขึ้นมาร่างกายแล้วขันอีกสี่ขันน่ะที่ได้มาขันห้ามีรูปเวทนาสัญญาเสงขานวิญญาณหรือตัดรูปออกรูปเป็นธาตุสี่เวทนาสัญญาเสงขานวิญญาณมันก็มีมาไม่ได้ อันนี้ก็มาเพ่งพิจารณาเพียงธาตุสีว่ามันเป็นธาตุที่ควรจะบูชาและไม่ควรจะบูชาโดยเฉพาะธาตุที่มารวมตัวเป็นกายธาตุสีมีอะไรบ้างของที่แข็งได้กันเนื้อก,กระดูกในร่างกาย่านเรียกกัว่าธาตุดินความอบอุ่นในร่างกาย่านเรียกว่าธาตุไฟ ของเหลวมีปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลวน้ำหนองน้ำลายเหงื่อเป็นต้นอย่างนี้ท่านเรียกว่าธาตุน้ำอาการพัดไปในร่างกายที่เรียกว่าลมหายใจบ้างท่านเรียกว่าธาตุลม <c oughs> เป็นอาวาส่วนใหญ่ของธาตุที่ประกอบก็มาเป็นร่างกายมีธาตุสี่สำหรับธาตุสีน่นี้องค์สมเด็จพระมหาโมนี ให้พิจารณาตามกฎของอน,นิจจษนะว่ามันมีความเที่ยงไหมมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงธาตุน้าธาตุดินธาตุลมธาตุไฟที่ประกอบกันเข้ามาเป็นกายมันเที่ยงหรือมันเป็นทุกข์หรือมันเที่ยงหรือว่ามันส่งตัวพิจารณาไปแล้วเห็นว่าสภาพของธาตุสีนี้มันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงจริงๆเกิดมาเป็นเด็กก็ต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นตลอดกาลตลอดสมัยต้องไม่เคลื่อนมาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าถ้าจะมาเที่ยงตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ต้องไม่แก่หรือว่าจะเที่ยงตอนแก่มันก็ต้องไม่ตายเป็นอันว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวอยู่ได้อย่างนี้แสดงการของมันว่าไม่เที่ยงเนื้อการที่มันไม่เที่ยงนะมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือว่าเป็นความทุกข์ นั่งมองนั่งคิดตามความเป็นจริงร่างกายที่ไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์สิ่งที่มองเห็นง่ายๆว่าไม่เที่ยงต้นป,นปืนมันอดวันนั่นก็คืออาหารร่างกายมีความเสื่อมไปเป็นโบติแต่ความเสื่อมเจ้าของร่างกายมองไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ถ้าใช้ปัญญยายเป็นเครื่องพิจารณาจริงๆแล้วจะมองเห็นชัดว่าร่างกายมันเสื่อมทุกขณะจิตที่เคลื่อนไปเป็นเวลาวันเวลาเคลื่อนไปเพมขณะใดก็ตามทีร่างกายความเสื่อมก็เคลื่อนไปตามนั้นกายก็เสื่อมลงไปด้วยเจ็นความเสี่อมได้ชัดก็คือร่างกายต้องการอาหารก้าไปพุนเปลยชดใช้กับสิ่งที่เสียไปเสียงบางคำพูดออกมาไม่ชัด ก็ทั้งนี้ก็เพราะว่าคอไม่ดีความจริงคอมันอาจจะดีแต่ใจคงจะไม่ดีสภาวะของคอมันมีสภาพไม่เที่ยงแต่ใจที่เขาไปหาว่าคอไม่ดีสแสดงว่าใจเลวไม่ยอมรับนับถือความจริงของคอเมื่อทราบอย่างนี้ก็ปล่อยตามใจของใจปล่อยตามใจของคอปล่อยตามใจของกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมัน ไม่สนใจทํางานสําคัญของพระพุทธศาสนามีความสําคัญกว่าไม่ช้ามันก็ตายตายเมื่อไรสบายเหมือนนั้นเจ้าขันห้าที่ประกอบก็ด้ความทุกข์เจ้าขันห้าที่มีแต่อารมณ์อากตัญญูไม่รู้คุณที่เลี้ยงมาจากนามแสนนานแต่มันก็ไม่รู้จักคนไม่มีการยับยัง้งการเคลื่อนไหวการทําลายตัวเองมันจะพังเมื่อไรก็เชิญเชิญมันพัง ทั้งเมื่อไรเลิกคบกันเมือน,นั้นความสบายก็เข้ามาถึงสำหรับเทปหน้านี้ก็มองดูเวลาก็เห็นว่าจะหมดเสแล้วขอต่อหน้าต่อไป